สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ในหัวข้อ Random นะคะวันนี้ขอนำเสนอหัวข้อ เรากับเขานะคะจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมงนะคะความหมายก็คือเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่านั่นแหละในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ได้สถานะอะไรกันเลยยังเป็นว่าที่แฟนที่เล็งๆกันไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะซึ่งกวางก็ทำเป็นหัวข้อคำถาม list ไว้ให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถกดแท๊คเวลาเพื่อหาคำตอบได้เลยนะคะไม่ต้องฟังบทเกริ่นนำก็ได้นะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID นะคะและขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจนะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะคะเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมงนะคะระยะเวลาในการพยากรณ์นะคะไม่มีผล ในเรื่องของเวลานะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ตลอดถ้าหากว่าคลิปนี้บังเอิญ เพื่อนๆได้เห็นแล้วกดเข้ามาดูนะคะก็อาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆการอ่านไพ่นะคะไม่จำเป็นว่ากวางจะต้องอ่านให้ตรงกับทุกคนนะคะเพื่อนๆเป็นการ Random เป็นการสุ่มเฉยๆนะเพื่อหาแนวทางนะคะอาจจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมชาวกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาชาวตุลคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกาชาวมิถุนคือผู้ที่เกิด 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมนะคะเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมงนะคะฟังขำๆไม่ต้องซีเรียสนะอันดับแรกนะคะเรามาเปิดสถานการณ์ฝั่งของธาตุลมก่อนว่าตอนนี้ สถานการณ์ฝั่งของธาตุลมเป็นยังไงบ้างเอ่ย สถานการณ์ฝั่งธาตุลม ตัวธาตุลมโอ้โห สรุปจะได้เป็นแฟนกับใครดีกว่าน่าจะมีคนคุยเยอะมีทางเลือกมีตัวเลือกเยอะมากๆนะคะมีแววเจ้าชู้นะเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าเจ้าชู้เรียกว่าเป็นคนที่มีสังคมทางเลือกเยอะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ใครแบบจริงๆจังๆหรือเปล่าอาจจะมีคนที่คุณโฟกัสอยู่ได้หลายคนหรือถ้าตอนนี้คุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกพิเศษพิเศษมากๆคุณก็ยังไม่แน่ใจในตัวของเขาอะนะคะว่าเขาจะมั่นคงกับเราจริงๆมีคนชอบได้เรื่อยๆประทับใจได้เรื่อยๆนะคะต่อให้คุณได้มีความชัดเจนกับคนนี้คุณก็ไม่ได้รู้สึกเสียดกเสียดายอะไรนะคะ รู้สึกว่าคุณสามารถ มีทางเลือกต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะธาตุลมฉะนั้นคุณก็เลยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแคร์อะไรทั้งนั้นนะคะก็ยังอยู่บนความไม่ชัดเจน อาจจะเป็นคุณที่ไม่ชัดเจนกับทางเลือกที่เข้ามาหรือถ้าคุณเล็งเขาใครเอาไว้นะคะนั่นแปลว่าคนคนนั้นเขาก็ยัง action อะไรแบบคลุมเครือกับเราอยู่เหมือนกันคลุมเครือมาคุณก็คลุมเครือกลับเหมือนกันนะคะถึงจะชอบแค่ไหนนะแต่ถ้า คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจนไม่แจ่มแจ้งนะคะ คุณก็สามารถ move on ออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นได้แบบไม่จำเป็นต้องลังเลอะไรธาตุลมเป็นคนที่ เผื่อใจเอาไว้นะ กับทุกๆความสัมพันธ์นะคะ คุณจะไม่ 100% กับใครทั้งนั้น ความไว้เนื้อเชื่อใจอะไรต่างๆนะคะ มันต้องใช้เวลาในการสร้างขึ้นมานะ มันจะไม่เกิดขึ้นในทันทีหรือช่วงเวลาแค่แป๊บเดียว ความรักสำหรับธาตุลมอ่ะ มันไม่มีความรู้สึกที่เรียกว่าเกิดอาการชั่ววูบ คือความรู้สึกที่เราหวั่นไหวอ่อนไหวอ่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะ แต่ว่าคุณจะไม่ลงลึก หรือว่าไปลึกซึ้งอะไรกับความสัมพันธ์ที่เขายังไม่มั่นคงกับเรา หรือความสัมพันธ์ที่เรายังไม่ได้รู้สึกว่าสามารถไว้ใจได้ คุณคิดอะไรอยู่นะคะ คุณคิดอะไรอยู่ เป็นคนที่ชัดเจนคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ กับสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนหนึ่งที่เลือกได้ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะไม่วิ่งไล่ตามในเรื่องของความรักด้วย คุณจะพิสูจน์โดยการดูการกระทำของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ว่าจริงจังจริงใจกับคุณมากแค่ไหน และคุณก็จะเป็นคนที่ไม่แสดงออกความรู้สึกของตัวเองออกมาด้วย คือเป็นคนที่ไม่ปล่อยความรู้สึกให้ฝั่งตรงข้ามรับทราบว่าคุณมีความคิดเห็นแล้วก็รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อให้คุณรู้สึกชอบใครมากๆ คุณก็จะเก็บเอาไว้ในใจ คุณก็จะวางตัววางทรงของคุณนะคะ ในแบบที่ คุณไม่ไขว่คว้า ไม่ให้ตัวเองแสดงบุคลิกภาพออกมาแบบเหมือนจะคลั่งรัก หรือไขว่คว้าในเรื่องของความรักมากเกินไป ราชาไม้เท้า และฝั่งตรงข้ามที่คุณโฟกัสอยู่ตอนเนี้ย กวางมองว่าเขาก็น่าจะเป็นแบบเดียวกับคุณนะ คือคุณน่าจะเจอคู่โซเมทหรือคนที่ศีลเสมอกับคุณน่ะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชอบกัน แต่ว่า เงียบๆ ต่างคนต่างไม่แสดงออกก่อน เขาเองก็เหมือนกับไม่ค่อยแสดงออกให้คุณรับทราบเหมือนกันว่าเขารู้สึกแล้วก็คิดกับคุณแบบไหน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบชอบกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีบทสนทนาในการพูดคุยกันบ้างเป็นบางเวลา คุณกับเขายังจะต้องแบบเจอกันหรือว่า มีการทำอะไรร่วมกัน บางคนอาจจะเจอกันในที่ทำงานเดียวกันน่ะ อาจจะปิ๊ง ใน การร่วมงานหรืออะไรสักอย่าง การทำงานเป็นทีม หรือถ้า คุณอยู่ในช่วงวัยศึกษาเล่าเรียนนะคะ ยังเป็นนักศึกษา ยังเป็น นักเรียนไฮสคูลตัวจิ๋วอยู่นะคะ ไพ่ก็บอกว่าเหมือนคุณน่ะชอบกันน่ะ ประมาณนั้นน่ะ อาจจะเป็นลักษณะแบบรุ่นพี่รุ่นน้อง เหมือนมีความรู้สึกชอบกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณกับเขาอะยังไม่ได้แสดงผลลัพธ์ออกมาอย่างชัดเจนว่าเรารู้สึกยังไงต่อกัน Empress นะคะ ธาตุลมก็ยังวางตัวอยู่ นะคะ ก็ยัง มั่นคงอะแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองมากๆเป็นคนที่ไม่ปล่อยความรู้สึกไม่ปล่อยความคิดของตัวเองให้ฝั่งตรงข้ามรู้ คือคุณจะไม่เป็นจุดอ่อนไม่เป็นเหยื่อให้กับความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นนะคุณก็จะวางตัวในแบบสตรองนะคะแล้วก็มีมุมอ่อนโยนด้วยนะแต่เป็นคนเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนนะ ภายนอกนะคะคุณอาจจะดูเหมือนคน innocent นะ ถ้า ใครที่เขาไม่ได้รู้จักความเป็นตัวตนของคุณจริงๆเขาดูคุณจากภายนอกอ่ะเขาอาจจะมองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่จีบติดง่ายแต่ถ้าเขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆแล้วได้รู้จักตัวตนของคุณจริงๆอ่ะ จริงๆธาตุลมเป็นคนที่จีบติดยากมากนะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ฝั่งของเขาคนนั้นกันนะ สถานการณ์ฝั่งของเขาคนนั้นเราได้รู้ keyword ของหน้าไพ่แล้วล่ะว่าน่าจะต่างฝ่ายต่างแอบชอบกันอะแต่เป็นความรู้สึกที่เก็บเป็นความลับไม่ว่าคุณหรือเขาอะนะคะ สถานการณ์มาดูสถานการณ์ฝั่งเขาตอนนี้เป็นยังไง มาดูซิสถานการณ์ฝั่งเขา เขาได้เป็นไพ่เด็กไม้เท้านะคะเป็นไพ่แฮงแมน6ถ้วยโอ้ เขาอยากเข้าใกล้คุณนะ อยากเข้าใกล้คุณนะคะ แต่ยังหาจังหวะเปิดทางจากฝั่งของคุณไม่ได้เท่าไหร่ เหมือนเขาก็มองสถานการณ์ฝั่งคุณอยู่ เหมือนคุณกับเขาไม่ค่อยสื่อสารกันด้วยไม่ค่อยสื่อสารบอกความรู้สึกและความคิดที่อยู่ภายในแต่ต่างคนต่างชอบกันนะเหมือนเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่แอบชอบกันแล้วก็ เวลาที่จะมีบทสนทนากันมันต้องหาธุระในการพูดคุยอะถึงจะได้คุย ไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่ปรึกษาหรือพูดคุยในเรื่องของ การใช้ข้ออ้างในเรื่องของงานเข้ามาเป็นสะพานเชื่อมในการพูดคุยกับคุณ นะคะแต่ถ้า ให้เขาเข้ามาคุยตรงๆแบบเป็นการส่วนตัวเหมือนเขาจะไม่ค่อยกล้า action แบบนั้น แต่เขาจะ action ต้องมีข้ออ้างหรือมีเหตุผลในการนำมาเพื่อมีการพูดคุยกับคุณด้วยอะ ประมาณนั้นแหละเขาถึงจะสามารถเข้าหาคุณได้ โดยมีเหตุผลที่อ้างอิงว่าวันนี้เขาอยากคุยกับคุณคือมันจะต้องมีอะไรนำมาเพื่อเป็นการพูดคุยกับคุณนะคะ แต่จริงๆอ่ะเขาอยากคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างแต่การมาของเขามันมักจะมีเรื่องธุระเสมอเพื่อที่จะให้เกิดการพูดคุยกับคุณนั่นแหละ มันมีไพ่6ถ้วยมาด้วยอ่ะ กวางไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เคย มีเรื่องราวอะไรกับคุณไหมอย่างเช่นเขาเคยเป็นแฟนเก่าคุณไหมเนี่ยคนคนนี้ เป็นแฟนเก่าของคุณไหมหรือว่าเขาคนนี้อาจจะเคยเป็นคนคุยเก่าของคุณก็ได้ที่ยังวนเวียนไปไปกลับๆอยู่หรือไม่นะคะ ไพ่6ถ้วยหน่อย6ถ้วยนะคะเขาคิดยังไงอะ Chariot Chariot Hierophant นะคะ 5ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่9ดาบ ภายในใจเขาอะก็มีความรู้สึกว่าเขามีความสับสนอะไรลึกๆอะเขาคิดอะไรกับคุณมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ถ้ามาในลักษณะฐานะแฟนเก่านะ ในฐานะแฟนเก่านะ นั่นแปลว่าแฟนเก่าอะอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนคุณ แต่จริงๆเขาใจแข็งที่จะเป็นเพื่อนกับคุณไม่ได้หรอก คนคนนี้ นะคะ เพราะว่าเขาอะยัง move on จากคุณจริงๆไม่ได้อะมันเหมือนเขาก็ยังสับสนในตัวเองแล้วก็ คิดมากนะคะ คุณยังมีผล กระทบต่อจิตใจแล้วก็ความรู้สึกเขาอยู่นะธาตุลม ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีผลแบบนั้นอยู่ นะ ใน Main Energy นี้นะคะ จะเป็นในลักษณะแฟนเก่าที่กลับมาก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เราก็เป็นคนคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้นะคะ แต่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆกันแล้วกัน เพราะว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยนะคะ แล้วก็รู้จักกันมาประมาณนึงแล้ว แล้วเขาก็ยังวนเวียนไปๆกลับๆอยู่แบบเนี้ย เราทั้งคู่อาจจะไม่ได้คุยกันบ่อย อาจจะไม่ได้คุยกันทุกวันเห็นปะ แต่เขาจะหาเรื่องเข้ามาคุยกับคุณน่ะ อาจจะเป็นการคุยในเรื่องงานนะคะ แต่จริงๆแล้วอะลึกๆในใจเขา เขาอยากคุยกับคุณนอกเหนือจากเรื่องงานด้วยซ้ำนะคะ แต่เหมือนเขายังไม่ค่อยกล้านะคะ ที่จะสารภาพหรือสื่อสารอะไรออกมาตรงๆกับความรู้สึกของตัวเขาเองที่รู้สึกกับคุณแบบส่วนตัว เขารู้สึกยังไงกับธาตุลมอะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุลมนะคะ รู้สึกยังไง โอ้ ภายนอกกับภายในย้อนแย้งกันมากเลย ภายนอกดูเหมือนเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะ ถ้าดูแบบผิวเผิน ถ้าดูแบบไม่สังเกตเขาอะ แต่ลึกๆภายในใจแล้วคือแบบไพ่ราชินีถ้วยขึ้นมาเลย เขาพยายามที่จะเก็บทรงเก็บอาการเก็บความรู้สึกของตัวเองนะคะ เขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามวางตัวใส่คุณเหมือนกัน ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากคุณเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะมีความเป็น soulmate มีความเป็น soulmate กันอะ เนี่ยเหมือนต่างคนต่างชอบกันอะแต่เพียงแค่ว่า คุณเองก็ยังไม่แน่ใจไงในตัวเขาว่าเขาจะรู้สึกชอบเราอย่างที่เรารู้สึกหรือเปล่า ซึ่งเขาเองเขาก็ดูเหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเข้าหาคุณตรงๆแล้วเขาจะสามารถจีบคุณติดหรือเปล่านะคะไพ่ soulmate มา2คู่เลยอะมีความเป็น soulmate กันนะ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้นะคะที่คุณ2คนจะได้ล่วงรู้ความรู้สึกภายในใจของกันและกันนะเนาะ ธาตุลมเขารู้สึกยังไงกับคุณอีก รู้สึกยังไงกับคุณอีก อยากเข้าหาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ หรือถ้าเขารู้จักคุณในฐานะคนคุยมามากพอแล้วนั่นแปลว่าเขาก็อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่า action ถัดไปของชาวธาตุลมอ่ะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นทำให้เขารับรู้ว่าคุณเปิดเส้นทางให้เขาเข้าถึงคุณได้มากกว่านี้หรือเปล่าเท่านั้นเองเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะ take action อะไรกับคุณมากนะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นได้เพียงแค่ไปๆกลับๆอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันบ้างหรือบางทีก็ไม่ได้คุยกันนะคะแต่ ความรู้สึกที่มันอยู่ภายในใจของเขาอะ ก็ยังสนใจคุณเหมือนเดิม เหมือนเขาว่ามั่นคงกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ take action ยังไงเพื่อให้มันอยู่ในจุดที่ลงเอยกันอย่างสวยงาม เข้าใจไหม เพราะเขาก็ไม่ได้รู้ใจคุณจริงๆนะว่าตอนนี้คุณรู้สึกแล้วก็คิดยังไงกับเขา มาดูกันนะคะว่า ทำไมเขาถึงยังไม่ชัดเจนกับคุณ 2เหรียญ เพราะเขายังไม่แน่ใจในตัวคุณไงคะ ธาตุลม 1ไม้เท้า 5ไม้ เอ้ย 5เหรียญ The Sun เขาต้องรู้ให้แน่ชัดว่า คุณเองอ่ะก็มีใจให้เขาเหมือนกัน เหมือนเขายังไม่กล้าพูดอะไรที่มันล้ำเส้นกับคุณไปมากกว่าเนี้ย ยังไม่กล้าที่จะขอเป็นแฟน เพราะว่าคุณกับเขายังไม่ได้เริ่มเรื่องราวความสัมพันธ์อะไรกันลึกซึ้งมากกว่านี้ แต่จริงๆอะลึกๆอะ เขาอารมณ์ประมาณว่า ถ้าได้คุณเป็นแฟนก็ดี ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าสถานการณ์มันไม่ได้ support ให้เขากล้าที่จะพูดความรู้สึกของตัวเขาตรงๆออกมาให้คุณฟังเท่านั้นเอง เพราะตัวคุณเองก็ยังนิ่งเหมือนกันนะธาตุลม เพราะคุณเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวเขาเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะรู้สึกชอบเราจริงๆ ซึ่งเขาเองก็รู้สึกแบบเดียวกับคุณเลยค่ะ เหมือนต่างคนต่างไม่มั่นใจ แล้วก็ยังไม่มีใครที่จะกล้าแสดงออกมาก่อนนะคะ ถามว่าอยากชัดเจนกับธาตุลมไหม คืออยากชัดเจนมากกว่านี้นะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเขาจะสารภาพความรู้สึกกับคุณไปเลย มันเหมือนเป็นการข้ามขั้นหรือเปล่า อย่างน้อยๆตอนเนี้ยเขาก็ อยู่ในจุดเริ่มต้นที่ดีในความสัมพันธ์กับธาตุลมนะ ตรงที่เขาก็ยังวนเวียนกลับมาคุยกับคุณน่ะ คุณก็ยังรู้ไงว่า เขาก็ยังอยู่ในชีวิตเรานะคะ แต่ทีเนี้ยจังหวะและเวลาที่เขาจะมากมายกับคุณมากกว่านี้ มันอาจจะ ดูจากสถานการณ์ที่มันยังไม่ได้ support เขาขนาดนั้นนะคะ ธาตุลม เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แอบชอบกันอยู่แค่นั้นแหละ แต่เพียงแค่ว่ายังไม่รู้ความคิด แล้วก็ยังไม่รู้ใจกัน แล้วก็ทำอะไรกันไม่ถูก ไม่ว่าจะคุณหรือเขาเลยอะค่ะ ก็ทำได้เพียงแค่วางตัวกันไปแบบนี้ใส่กันเรื่อยๆอะ ถ้ายังไม่มีใครกล้าแสดงออกจะได้เป็นแฟนกันไหมเนี่ย 10 ดาบมาเนี่ย จะได้เป็นแฟนกันไหม คือมันต้องผ่านอุปสรรค ความรู้สึกภายในใจ ระหว่างกันไปก่อนอะคืออุปสรรคในเรื่องของความกลัว กลัวอกหัก กลัวสารภาพไปแล้ว หน้าแตกอย่างเงี้ย <chuckles> กลัวการเสียทรง ถามว่ามีโอกาสไหม 1ถ้วยมันมานะคะ มีโอกาสนะคะ แต่คือมันต้องตัดความกลัวตรงนี้ออกไปอะ แล้วต่างคนต้องต่างกล้าพูดความรู้สึกของกันและกันนะคะ แต่ถ้าเงียบเป็นใบ้ด้วยกันทั้งสองฝั่ง ถามว่าจะได้เป็นแฟนกันไหมอะ ไม่มีทางนะคะ มันมีระยะเวลาของมันนะ ความสัมพันธ์อะ เดทมาเลย มีเวลานะ เนี่ย ความกลัว ถ้าเนี่ย ตราบใดที่ยังไม่มีการสารภาพหรือไม่มีการพูดอะไรตรงๆอะ ผลลัพธ์ของการที่เราจะได้มีโอกาสเป็นแฟนกันนะ มันจะไม่เกิดขึ้น มันจะเป็นได้เพียงแค่สถานะแอบชอบกันเฉยๆ หรือเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่คุยกัน แต่วางตัวใส่กันสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็เฟดตัวออกไปจากกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นอะ เขาคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว อย่างที่บอกไปเนาะ ด้วยคนธาตุลมอะ คุณเองก็มีตัวเลือก เข้ามาเยอะนะคะ ฉะนั้นถ้าคนคนนี้เฟดตัวออกไปจากชีวิตคุณ ถามว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบ โอเค รู้สึกนอยอะ อารมณ์ประมาณก็แค่นอยอะ แต่คุณก็ยังมีทางเลือกอื่นอะ ในอนาคตข้างหน้า ก็อย่างที่บอกไปคือธาตุลมอะ คุณเป็นคนที่ไม่เต็มร้อยกับใครนะคะ คุณจะเผื่อใจเอาไว้เสมอนะ เพราะถ้าคุณ move on หรือใครคนใดคนหนึ่งออกไปจากชีวิตคุณ คุณจะได้ไม่ต้องรู้สึกแบบเสียใจหรือร้องไห้ฟูมฟายนะคะ หรือต่อให้ คนคนนี้เป็นบุคคลที่คุณชอบมากที่สุด แต่ถ้าเขาจะไปจากตรงนี้ ถามว่าคุณอาจจะมีบ้างที่คุณรู้สึกเสียใจนะคะ แต่ไม่ได้เสียดายอะไรนะ ก็ธาตุลมเป็นคนมีตัวเลือกเยอะนะ ฉะนั้นคนที่ควรกล้านะคะ ก็อาจจะต้องเป็นเขาอะที่ควรกล้าเข้ามาจีบคุณตรงๆนะคะ ไม่ใช่ทำตัวลับๆล่อๆ แล้วจะให้รอธาตุลมเนี่ยเป็นฝ่ายไป action อะไรก่อนนะ กวางว่าไม่นะ ธาตุลมน่าจะแบบไม่ได้ไขว่คว้าขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะรู้สึกประทับใจในตัวคนนี้ก็ตาม คุณก็จะไม่แสดงออกก่อนอะ ประมาณวัดดวงกันไปเลยอะ ถ้าเขาจะหายไปก็เสียใจได้ ธาตุลมรู้สึกเสียใจได้ โอเค ไม่เป็นไร แต่คุณจะเสียใจไม่ถึงขนาดทำให้ตัวเองเสียเวลานะ เพราะว่าทางเลือกคุณเยอะ สังคมทางเลือกคุณเยอะนะ ป้ายหน้าคิวถัดไปเข้ามาได้เลย สรุปความสัมพันธ์สิ คุณกับเขา Lover <laughs> ธาตุลมได้ไพ่ Lover นะ ราชินีดาบเนี่ยค่ะ ธาตุลมน่าจะเป็นคนที่แบบไม่ action ก่อนแน่นอน ไม่แสดงออกอะไรก่อนแน่นอนเลย ถึงวันเนี้ยคุณยังโฟกัสที่คนคนนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่า เขาจะต้องอยู่กับคุณไปตลอดอะ ถึงแม้คุณจะโฟกัสที่เขาหรือรู้สึกชอบพิเศษยังไงกับเขาเนี่ย แต่คุณจะไม่ไขว่คว้าเอามา จะเป็นฝ่ายไม่วิ่งตาม ไม่ไขว่คว้า ถ้าเขาไม่วิ่งตามคุณก็แล้วแต่ ก็คือ เขาก็คงไม่ได้มีเรื่องราวความสัมพันธ์อะไรที่ลึกซึ้งกับคุณหรอก ถ้าเขาอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณหรือพัฒนากับคุณอะ ต้องเป็นฝ่ายเขาอะที่วิ่งตามคุณ เพราะว่าเหมือนแบบธาตุลมคุณนิ่งมากเลยนะคะ มีชาวเมษ มีชาวมิถุน มีชาวพิจิก มีชาวพฤษภนะคะ มีชาวมีนนะ ชาวราศีมีน โอเคนะคะ นอกนั้นนะจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย